วันนี้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาและก็จัดทำข้อเสนอการพัฒนากลไกกลางเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในระบบหลักประกันสุขภาพภาครัฐเตรียมที่จะพิจารณาข้อดีข้อเสียการร่วมจ่ายในระบบบัตรทองครับ โดยในวันนี้จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาและจัดทำข้อเสนอการพัฒนากลไกกลางเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในระบบหลักประกันสุขภาพภาครัฐซึ่งมีนายแพทย์สุวิทย์วิบูลย์ผลประเสริฐเป็นประธานโดยจะมีการเสนอข้อดีข้อเสียการร่วมจ่ายให้คณะกรรมการพิจารณา นายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าจะไม่มีการยกเลิกโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการร่วมจ่ายหรือไม่โดยต้องพิจารณารายละเอียดให้ครบถ้วน อย่างไรก็ตามยังอยู่ระหว่างการศึกษาว่าจะทำอย่างไรให้ระบบอยู่ได้อย่างยั่งยืนโดยจะวางรากฐานให้มั่นคงเพื่อให้รัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาภายในปีภายในหนึ่งปีหกเดือนหลังจากนี้เดินหน้าต่อไปได้โดยไม่ต้องพบกับภาวะวิกฤต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสอช.กล่าวว่าจะไม่มีการยกเลิกรัฐสวัสดิการเพียงแต่คิดว่าจะไปหาเงินมาจากไหนและจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นอย่าออกมาเดินขบวนต่อต้านเรื่อง สามสิบ บาทอีก